ก่อนกดดูคลิป ฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีกู้คนตังบ้านนะเจ้าวันนี้ค่ะ น้องมิ้นจะพาทุกคนนะคะ ไปชมรถแหมกันนึ่งที่เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะเจ้าที่อยู่ตังหลังน้องมิ้นเนี่ยตอนออกมาใหม่ ๆ ราคาค่าตัวเปิดเนี่ยตึง 7 ล้านปลายก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ค่ะเป็น Mercedes-Benz S-Class นะคะ สตาร์ทเริ่มต้นที่ 7 ล้านบาท เป็นรถที่หมู่เจ้าขุนมูลนายบ้านเฮาบ้านใจกันนะ ในสมัยตอนท่านก็ถือว่าคือที่สุดเหลือเปิดละตั้งแล้วนะเจ้านี่เลย โดยรวมทั่วไปคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2548 หรือว่าปี 2005 ตัวถังในลักษณะซีดานนะคะ สีตรงนี้มันฮ้องว่าสี Silver Arrow หรือว่าสีลูกธนูสีเงิน ซึ่งเป็นสีที่เป็น original ของเบนซ์นั่นเองนะคะล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็ก AMG นะคะแล้วที่เป็นแต่งมานะคะ ดูโดยรวมทั่วไป ตัวก็ท้องว่าตัวรถค่อนข้างที่จะยาวนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2,800 ซีซี 4 สูบเบนซิน V6 204 แรงม้าที่ 5,700 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 270 นิวตันเมตรที่ 3,000 round per minute นะคะตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้มีอย่างหนึ่งก็คือ นั่งสบายทนทาน พื้นที่วางขากว้างขวางไปเปิดให้ดูเนาะสมัยก่อนมันเป็นรถผู้บริหารเวลาจะขึ้นรถเนี่ยต้องมีคนโค้งแล้วก็เปิดประตูเฮ้ยจริงๆนะรุ่นนี้เจ้าขุนในสมัยก่อนเปิ้นนั่งกันนะคะ นี่ตั้งหลังที่นั่งผู้บริหารจะอยู่ในฝั่งของด้านหลังฝั่งซ้ายเนาะที่นั่งผู้บริหารมีอย่างพ่องน้องมิ้นอ่ะวันนี้ขออนุญาตโคบเป็นผู้บริหารสักหนึ่งวันนี่นะคะ จะมีที่ปรับเบาะนะคะ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าขุนมุนนะแล้วเราก็นั่งเนาะที่นั่งของผู้บริหารตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เบาะตัวนี้สามารถปรับได้ตรงนี้นะคะเราปรับตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อุณหภูมิแอร์นะคะ เราสามารถปรับได้ตั้งหลังเลยนะเจ้าปรับคนเดียวเลยเนาะแล้วก็ข้างบนนะคะ S Class จะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือกระจกค่ะ โอ้ส่องแปลงผมน้องงามหรือยังคะแอร์เจ้าส่องทาลิปแคะฟันนะคะ ตรงนี้ได้ ตึงซ้ายตึงขวาเลยนะ เป็นซักเขี้ยวอยู่ตั้งหลังซักเขี้ยวนะเจ้าเนาะอันนี้เลิศเลย สมมุติว่าเราจะไปแอวต่างจังหวัดเนาะตอนนี้เนี่ยราคาเราเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นแล้วเพราะว่ากันนี้แค่ 550,000 บาทนะเจ้า ไปแอวต่างจังหวัดเนี่ยได้หาเอาลูกเอาหลานขึ้นนั่งเลยเจ้าเนี่ยหันก็ว่าอย่างที่น้องมินบอก ช่วงขานะคะ กว้างช่องต้องถามว่าระหว่างศีรษะก็ค่อนข้างที่จะสูง นั่งสบายนะเจ้าเนาะแล้วก็ช่องแอร์นะคะ มันไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงนี้เก้าเสา หรือว่าตังกลางแอร์ที่ตีนก็มีนะเจ้าโอ้ตีนตึงมาแจ้นั่งแบบสบายๆไปต่างจังหวัดได้เลย และที่สำคัญคือระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ เข้ามาพอตังในไปกันนะเจ้าเนาะนี่อ่ะขยับเข้ามาดูในส่วนของผู้ ห้องโดยสารนะคะ หันก่อ SRS Airbag อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป็นถุงลมนิรภัยนะคะ สำหรับคนนั่งตังหน้าเนาะตรงนี้ แล้วก็คนนั่งตังหลังนี่แหม ตังไหนแหมน้องมิ้น นี่นะเจ้า นี่ ข้างหัวนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตังข้างนี่ SRS Airbag แวดกันเลย ฮู้หรือยังว่าสมัยก่อนเนี่ยถึงออกมา 7 ล้านป๋ายนะเจ้า แปง เพราะว่าเปิ้นกึ๊ดมาหื้อหมดแล้วในเรื่องของระบบความปลอดภัย ยังบ่ปอนะ นี่นะคะ กองได้นะคะ ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันรถหมู่นี้จะเทียบกับยี่ห้อหลักๆ เนาะ โตโยต้า ฮอนด้า ก็จะเป็นหมู่แคมรี่ ที่เหนือชั้นไปกว่านั้น เพราะว่าแคมรี่ พวกแคมรี่ แอคคอร์ด จะเทียบแค่เป็นหมู่ E-Class แต่ตัวนี้ S Class เนาะ ต้องเทียบไปแหมหมู่ อีกแบรนด์หนึ่งเลยที่เป็นเน้นความหรูหรานะคะ ดูสิที่นั่งด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะเจ้าเนาะ อ่ะ โอ้ เนี่ย ม่วยจังเลย เติกเต็มตี้เลยเจ้า เติกเต็มตี้เลย นอนเนี่ย สมมุตินะ เห็นไหม เห็นไหม เราสามารถนอนแบบเติกเต็มตี้เลยนะเจ้าเนี่ย ดูสิความเติก <laughs> พลีชีพมากๆ เลยนะเจ้า เติกเต็มตี้นะ นี่นะคะ สำหรับคนนั่งข้างหลัง นี่ มีตี้ใส่ขวดตวยนะเจ้า ตังหลังนี่ ขวดแว่นตาเนอะ ไม้สัก อย่างก็ไม้จิ้มฟันเนาะ ซอกเขี้ยวป้อ จ้องซอกเขี้ยวเราใส่ไว้นะคะเนาะ สตางค์ เหรียญก้อม เหรียญย่อยนะเจ้า แบงค์ 20 แบงค์ 10 อ่ะ ใส่เข้าไปนะคะ เวลาเดินทางต่างจังหวัด อันนี้คือสำหรับคนนั่งด้านหลัง แล้วคนนั่งตังหน้าเหรอ เป็นโซเฟอร์ เดี๋ยวดูข้างหน้าบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ มาในส่วนของคนขับตังในนะเจ้า อ่ะ โซเฟอร์ยังอย่างได้พ่อง โอ้ เต็มนี่นะเจ้า พวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันเนาะ ตัวนี้ต่อโทรศัพท์ด้วยบลูทูธได้นะเจ้า ฮับสายต่อสาย อุ้ย ขอโทษครับ นี่นะ อันนี้นะคะ ก็ไว้ปรับในส่วนของวิทยุ แล้ววิทยุนี่เป็นจะได ดูนะคะ วิทยุกดตรงนี้ค่ะ นี่ ขึ้นว่า Mercedes นะคะเนาะ ตัวนี้ขึ้นมาตังในเป็นแบบนี้นะคะ วิทยุเดิมๆ นะคะเนาะ นี่เนาะ ในส่วนของวิทยุตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดตัวนี้ก็ได้ หรือว่ากดตัดตี้เป็นปุ่มเนาะ เอาไว้ต่อกับโทรศัพท์นะคะ บลูทูธได้นะคะ แล้วก็ข้างตังลุ่มนี่นะ เป็นแอร์นะเจ้า ซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้นะ ถ้าถือว่าในปีที่ออกมาคือปี 48 เนาะ อันนี้ก็คือเหลือเปิ้นเหลือตั้งละ เพราะว่าระบบเบนซ์เนี่ยเขาจะคิดมาค่อนข้างที่จะเผื่อ หมายความว่าไดคิดเผื่อ คือคิดเผื่อมาหมดแล้ว รถในรุ่นปัจจุบันหลายๆ ตัวเนี่ย เปิ้นเลียนแบบตัวนี้มานะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปรับการขับขี่ได้อยู่ 2 โหมดด้วยกัน ก็คือแบบสปอร์ตแล้วก็คอมฟอร์ตนะคะเนาะ แบบนี้ หลายคนถามว่า เฮ้อ น้องมิ้น เบรกมือมันอยู่ตังใด อยู่ตั๊ดตี๋นนะเจ้าเนาะ สุมาแล้วนะเจ้า ต้องย่ำนะคะ นี่ เข้าไปนะคะ เหยียบเข้าไปตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดงๆ ขึ้นมานะคะ นี่ เห็นหน้าจอเป็นเบรกมือนะคะ นี่เนาะ แล้วนอกจากเบรกมือ น้องมิ้นนั่นนี่อันหยังก้านแก็บแงบน้อยๆ อันนี้นะคะเป็นตัว Limit Control นะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับ Limit Control ได้นะเจ้าเนาะ ปรับ Limit Control ได้เนี่ยจะมีไฟขึ้นมานะคะ แล้วก็ปรับเนาะ เวลาขับในโหมด D ก็สามารถปรับได้เนาะ ไฟเลี้ยวไฟหน้านะคะ อยู่ในก้านข้างๆนี้นะ ก้านใหญ่ๆที่สุดของรถเบนซ์จะเป็นไฟเลี้ยวและเนี่ยค่ะ ปัดน้ำฝนเนาะ มันจะมาเหมือนกับรถอื่นๆทั่วไปนะ มันจะอยู่ตรงนี้ และอันนี้อย่างอันน้อยๆ อันนี้เป็นที่ปรับพวงมาลัยนะคะ จะปรับแบบไฟฟ้าเนาะ ปรับได้ตรงนี้ น้องมิ้น แล้วไฟหน้ามันมีตัดใดหั่น เซาะหามาปะ ปอเซาะใจกว่าปะ ไฟหน้าอยู่ด้านนี้นะคะ มันจะมีหลายโหมดด้วยกันค่ะ ก็คือจะเป็นโหมดออโต้นะเจ้าเนาะ นี่ ถ้าปรับเป็นโหมดออโต้ มันจะปรับได้อย่างเครื่องซักผ้าเลยป่อ ตัวนี้นะคะ เครื่องซักผ้าตัวนี้คือปรับออโต้ ถ้าเกิดว่าตก เปิ้นฮ้องว่าลงอุโมงค์นะเจ้าเนาะ หรือว่าเข้าไปในห้างที่มันมืด ไฟจะออกคนเดียวนะคะ ปรับไฟนะเจ้า ไฟตังนั้น เอ้ย ไฟมันจะปรับไฟ ปรับกระจก ปรับนี่นะ มันสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับกระจกต่างๆนะคะ เวลาฟังก์ชันการใช้งาน ปรับนะ กดแล้วก็ปรับได้ หันก่อ หันก่อ อันนี้น้องมิ้นกดฝั่งขวาคนขับนะเจ้า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดเลยนะเจ้า เบาะสามารถปรับได้อยู่ 3 ที่นั่งด้วยกันนะคะเนาะ เมมได้ 3 คนนะคะเนาะ ตรงนี้เมมได้ 3 คนนะ ตัวนี้นะเจ้า แล้วก็ตังลุ่มนี่เอาไว้เปิ้นฮ้องว่าเลื่อนกระจกลงนะคะ ควบคุมกระจกของทุกคนจากตรงนี้ได้เลยนะคะเนาะ ออโต้ทุกบานนะคะ นี่เห็นไหม น้องมิ้นกดตังหลังลงอัตโนมัติ มันขึ้นลงอัตโนมัติได้เลยนะคะ นี่นะ ตรงนี้ นี่นะคะ โอ้โห แล้วก็สวิตช์ตังหน้านะเจ้าเนาะ ให้ดูก่อน แอร์ข้างหน้านี่นะ มีหลายหลายอย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ตัวนี้เป็น เปิ้นฮ้องว่าม่านบังแดดด้านหลัง ซึ่งถ้ากดปุ๊บ ม่านก็จะเลื่อนขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เหมาะสำหรับไปแอ่วต่างจังหวัด เพราะว่าหนึ่ง รถหมู่นี้นั่งต่างจังหวัด ตกหลุมตกโม่งบ่ฮู้สึกฮู้สาเลยนะเจ้า เพราะว่าโช้คเป็นโช้คแบบถุงลมนะคะเนาะ นี่แบบนี้ ขับดี คือต้องบอกเลยว่าถึงแม้รถจะอายุเยอะแล้ว แต่ว่าสมรรถนะการขับขี่ค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้เนาะ เพราะว่านั่งสบาย โช้คมันเป็นโช้คลม ตกโม่งบ่ค่อยฮู้สึก หมายความว่าในน้องมิ้น ถ้าหลุมนะคะ ถ้าเฮาบางทีเฮาก็บ่ตันได้มึงเนาะ เฮาบ่ตันมึง หมายความว่าเฮาแบบ ไม่ทันได้ระวังเนี่ย ในกำไทย บ่ตันมึง คือไม่ทันได้ระวังว่าเฮาตกโม่งเข้าไป มันจะแบบฮู้สึกเฮาเจ็บตั๋ว เพราะว่าสมมุติว่าเฮาอายุเยอะแล้วเนาะ เฮานั่งรถมันเหมือนมันจะเจ็บเนื้อเจ็บตั๋ว ซึ่งเป็นป้อน้องมิ้นจ่มสุดตางเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหมู่เบนซ์หมู่นี้ป้อจะบ่จ่มเลย เพราะว่าช่วงล่างตังลุ่มเปิ้นทำมาค่อนข้างที่จะดีนะคะเนาะ ระบบกันสะเทือนดีมาก แล้วก็คันนี้ถ้าเกิดใจ๊บ่จ้างนะเจ้า ยังใดดีหาน้องมิ้น โถโถธัมโม คู่มือนี่นะเจ้า อย่างพระคัมภีร์ใหญ่มากนะคะ S Class Manual Use Owner Manual นะคะ นี่เป็นสมุดคู่มือการใช้งานนะเจ้า ใจ๊จะใด เปิดผ่อได้เลย ถ้าเฮายิ่งเก่งภาษาอังกฤษนะเจ้า หรือว่าเฮาบ่ต้องเก่งก็ได้ เฮาเปิดผ่อนะเจ้า มันจะมีในเป๋นรูปภาพประกอบเนาะ มันก็พอจะเดาได้นะเจ้าเนาะ ตัวนี้นะคะ พร้อมหาเจ้าของใหม่แล้วค่ะ ที่ราคาแค่เพียง 550,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ S Class คันนี้นะคะเนาะ ขับสบาย เดินทางต่างจังหวัดได้สะดวกสะดวกสบายเลยนะคะ นั่งดี กันสะเทือนดีนะคะ สอบถามข้อมูลคันนี้ แอดไลน์หาน้องมิ้นเลยค่ะ ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ @khoncm นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ตัวนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์ได้ก่อ ถ้าจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ต้องอายุบ่ถึง 65 แต่ถ้าอายุเกินแล้วน้องมิ้นแนะนำซื้อเงินสดไปเลยเจ้า บอกมันไปเลย เป็นรถในฝันที่ราคาต้อง 7 ล้านในสมัยก่อนนะ ประเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของได้แล้วที่ราคาแค่เพียง 550,000 บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์หาน้องมิ้นเลย หรือโทรหาน้องมิ้นที่เบอร์ 0634646041 หรือ 0634646042 นะคะ มีเบอร์ติดต่อ 2 เบอร์ตวยกั๋นนะเจ้า อยากมาดูรถคันนี้เหมาะแต๊ก็หาน้องมิ้น เป๋นไงพ่อง มันกว้างอย่างตี้น้องมิ้นเล่าก็แวะมาผ่อได้เลยค่ะ ที่รถมือสองคนเชียงใหม่นะเจ้า วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ